สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน 5 และ 0 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ นับ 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 น้องนับเลขเป็นหรือเปล่า นับ 1 ถึง 10 ได้ไหม ใครนับเลขเป็นคือคนเก่ง ใครเก่งนับเลขคือคนนี้ จะนับถึง 10 ให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับถอยหลังดูสิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เก่งมากเลยค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนร้องเพลงกันเก่งขึ้นเยอะเลยนะคะ ครูก็ได้เตรียมภาพสัตว์ที่น่าสนใจมาให้นักเรียนได้รับชมด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ทันทันทัน นักเรียนรู้จักสัตว์ชนิดนี้ไหมคะ นกกระจอกเทศนั่นเองค่ะ นกกระจอกเทศเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีปีกเล็ก บินไม่ได้ แต่ขาใหญ่ แข็งแรง วิ่งเร็ว มักชอบกินสิ่งแปลกปลอมที่สะท้อนแสงได้ค่ะ นกกระจอกเทศเนี่ยก็ออกลูกเป็นไข่นะคะ นักเรียนเห็นไข่ของนกกระจอกเทศไหมคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามีไข่อยู่กี่ฟอง เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 มีไข่ 5 ฟองค่ะ เอ แล้วนักเรียนจะเขียนแสดงจำนวน 5 ได้อย่างไรบ้างคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย เยี่ยมมากค่ะ ตัวหนังสือ เก่งมากเลยค่ะ เราไปฝึกเขียนกันเลยค่ะ ในการฝึกเขียนให้นักเรียนสังเกตเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้นะคะ ตึง ตึง เส้นสีฟ้าสองเส้นนี้จะเป็นเหมือนเส้นบรรทัดในสมุดของนักเรียนนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขฮินดูอาราบิกกันก่อนเลยนะคะ วิธีการเขียนตัวเลข 5 ฮินดูอาราบิกนำดินสอจิ้มด้านบน ลากเส้นตรงลงไปถึงตรงกลาง จากนั้นเขียนเส้นโค้งจนถึงข้างล่าง แล้วกลับไปจิ้มที่จุดเดิมอีกครั้ง แล้วลากเส้นตรงขีดแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเราลองมาเขียนพร้อมกันดูนะคะ ชูมือข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ เรามาเขียนพร้อมกันนะคะ จิ้ม ลากลง โค้ง จิ้มแล้วก็ขีด อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้ม ลากลง แล้วก็โค้ง จิ้ม แล้วก็ขีด เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม ลากลง แล้วก็โค้ง จิ้ม แล้วก็ขีด เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขไทยค่ะ ตัวเลข 5 ไทยจะมีลักษณะคล้ายกับตัวเลข 4 ไทยมากเลยนะคะ แตกต่างกันตรงที่ว่าตัวเลข 5 ไทยจะมีการม้วนหัวค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนตัวเลข 5 ไทยกันเลยค่ะนำดินสอจิ้มตรงกลางระหว่างบรรทัด ม้วนหัวกลมๆเล็กๆ แล้วค่อยๆลากเส้นโค้งเฉียงลงไปข้างล่าง แล้วค่อยๆลากเส้นโค้งขึ้นมาจนถึงด้านบนนะคะ ม้วนหัวแล้วก็ลากหางยาวค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราลองมาฝึกเขียนพร้อมกันดูค่ะ ชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ม้วนหัว เฉียงลง โค้ง ม้วนหัว ลากหาง อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้ม ม้วนหัว เฉียงลง โค้ง ม้วนหัว ลากหาง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม ม้วนหัว เฉียงลง โค้ง ม้วนหัว ลากหาง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือค่ะ นักเรียนลองสะกดคำว่า 5 พร้อมกันค่ะ หอ อา หา ไม้โท 5 อีกครั้งหนึ่งค่ะ หอ อา หา ไม้โท 5 ยอดเยี่ยมเลยค่ะ สรุปว่าเราสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์ในการเขียนแสดงจำนวน 5 ได้ค่ะ เราไปดูไข่นกกระจอกเทศกันต่อเลยค่ะ มีไข่นกกระจอกเทศกี่ฟองแล้วนะคะ 5 ฟองใช่ไหมคะ แล้วถ้าครูหยิบไข่นกกระจอกเทศออกมา 1 ฟองชวบ ตอนนี้มีไข่นกกระจอกเทศกี่ฟองคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 มีไข่4ฟองค่ะ แล้วถ้าครูไปหยิบมาอีก1ฟองช่วย ตอนนี้มีไข่นกกระจอกเทศกี่ฟองคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 มีไข่3ฟองค่ะ แล้วครูก็หยิบมาอีก1ฟองช่วย ตอนนี้มีไข่นกกระจอกเทศกี่ฟองคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 มีไข่นกกระจอกเทศ2ฟองค่ะ ครูไปหยิบมาอีกช่วย ตอนนี้มีไข่นกกระจอกเทศกี่ฟองคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ 1 มีไข่นกกระจอกเทศ1ฟองค่ะ แล้วครูก็ไปหยิบมาอีกช่วย ตอนนี้มีไข่นกกระจอกเทศกี่ฟองคะ โอ้ ไม่มีไข่นกกระจอกเทศอยู่เลยใช่ไหมคะ หรือมีจำนวนศูนย์นั่นเอง แล้วนักเรียนจะเขียนแสดงจำนวนศูนย์ได้อย่างไรบ้างคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ เก่งมากเลยค่ะ เราไปฝึกเขียนกันเลยค่ะ เรามาฝึกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกกันก่อนเลยค่ะ ตัวเลขศูนย์ฮินดูอาราบิกเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับไข่เลยนะคะ วิธีการเขียนตัวเลขศูนย์ฮินดูอาราบิกนำดินสอจิ้มด้านบน แล้วลากเส้นโค้งลงไปถึงข้างล่าง แล้วลากเส้นโค้งอีกครั้งกลับขึ้นมาบรรจบด้านบนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราลองมาเขียนพร้อมกันค่ะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลย เขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม โค้ง อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้ม โค้ง นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม โค้ง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขไทยค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขศูนย์ไทย นำดินสอจิ้มด้านบน แล้วเขียนกลมๆนะคะ ไปบรรจบด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราลองมาเขียนพร้อมกันค่ะ ชูมือข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ เราเขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม กลม กลม อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้ม กลม กลม นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม กลม กลม เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือค่ะ นักเรียนลองสะกดคำว่าศูนย์พร้อมกันค่ะ ส อู น ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส อู น ศูนย์แล้วอย่าลืมยอการันนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สรุปว่าเราสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์ในการเขียนแสดงจำนวนศูนย์ได้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตกันดูสิคะว่า ตัวเลขศูนย์ที่เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก และศูนย์ที่เขียนเป็นตัวเลขไทย มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรคะ นักเรียนจะพบว่าศูนย์ที่เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก จะมีลักษณะรีค่ะ ส่วนศูนย์ที่เขียนเป็นตัวเลขไทย จะมีลักษณะกลมนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะชดา เขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนไก่ ในภาพนี้มีไก่กี่ตัวคะ เรามาช่วยกันนับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 มีไก่ 5 ตัวนะคะ เรามาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก แสดงจำนวน 5 กันเลยค่ะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยนะคะ จิ้ม ลากลง โค้ง จิ้ม แล้วก็ขีด เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาเขียนตัวเลขไทย แสดงจำนวน 5 กันเลยค่ะ จิ้ม ม้วนหัว เฉียงลง โค้ง ม้วนหัว ลากหาง เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือค่ะ นักเรียนลองสะกดคำว่า 5 พร้อมกันเลยค่ะ หอ อา หา ไม้โท 5 เก่งมากเลยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันต่อเลยค่ะชดา เขียนตัวเลขและตัวหนังสือ แสดงจำนวนไข่ไก่ในตะกร้า ในตะกร้ามีไข่ไก่กี่ฟองคะ ไม่มีเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีอยู่เลยถือว่ามีจำนวน0ฟองนั่นเองค่ะ เรามาเขียนตัวเลข0ฮินดูอาราบิกกันเลยค่ะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยนะคะ จิ้ม โค้ง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาเขียนตัวเลขศูนย์ไทยกันเลยค่ะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะ จิ้ม กลมกลม เยี่ยมมากเลยค่ะ และสุดท้ายเป็นตัวหนังสือค่ะ นักเรียนสะกดคำว่าศูนย์พร้อมกันเลยค่ะ ส อู น ศูนย์ แล้วก็อย่าลืม ยอการัน เก่งมากเลยค่ะ จากกิจกรรมในวันนี้สรุปได้ว่าเราสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์ในการเขียนแสดงจำนวนได้ค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนเพิ่มเติมได้ โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ